อโยอโย สวัสดีชาว Seven Knights Re:BIRth ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอริสอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะพาไปตีปราสาทพี่สไปกันนะคะ เทคนิคการจัดทีมและการตีคร่าวๆนะคะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ฝากสปอนเซอร์ใจดีกับร้านเติมเกม GG Shop เติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนนะคะ ใครสนใจจะเติม Seven Knights Re:BIRth หรือว่าเกมอื่นๆ สามารถทักไปหาทาง GG Shop ได้นะคะ ส่วนลิงก์เนี่ยอยู่ใต้ description เลยนะคะ และถ้าเราพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับปราสาทสไปวันนี้นะคะลิก็จะมี สอง ทีมเนาะ ทีมแรกก็จะเป็นพี่คลาย damage หลักนะคะ ส่วนอีกทีมนึงจะเป็นทากะ damage หลักเนาะสำหรับทีมพี่คลายนะคะบิสกิตนะคะ เราเอามา buff แล้วก็เอามาขจัด buff ของพี่สไปเวลาชันเชลอออก skill ด้วยนะฮะ ราเชลนะคะเอามากายภาพเบาบาง ลดพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่มจุดอ่อนเนาะรีน่านะคะเอามา heal เอามา buff ส่วนพี่เฟิงเยี่ยนเนี่ยเราเอามากันสถานะแช่แข็งแล้วก็เป็น damage เสริมรวมถึงตัวเคลียร์ลูกด้วยนะคะ แล้วก็พี่คลายนะคะ damage หลักเนาะสำหรับอุปกรณ์การสวมใส่นะคะบิสกิตเนี่ยเราจะใส่เป็นบล็อกเนาะราเชลนะคะใส่บล็อกที่อาวุธเนี่ยมีจุดอ่อนนะฮะรีน่าใส่เป็นเซตเลือดนะคะ ส่วนพี่เฟิงเยี่ยนเนี่ยเราจะใส่เป็นเซต cri จากบัวนะคะสี่ชิ้น แล้วก็พลังโจมตีกายภาพของพี่เฟิงเยี่ยนจะต้องไม่เยอะกว่าพี่คลายนะคะสำหรับพี่คลาย damage หลักนะคะ เราใส่เป็นเซตไทรด้าเซตตีบอสนะคะ stat คร่าวๆประมาณนี้เลยนะคะ
เสียงคำรามของเจ้าป่า เสียงคำรามของเจ้าป่ากระหน่ำ ที่เหลือด้วยนะ หัวใจของแก ฉันจะแช่แข็งมันให้เอง
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
บดขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น ข้าจะส่งไปยมโลกเอง เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว ทีเดียวก็พอ ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก เป็นซากน้ำแข็งไปซะ ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอกเฮ้ย
ลูกไปซะ ทีเดียวก็พอ ตายซะ บดขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น ความโกรธของข้า พัดไปซะ เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ดอกไม้ไฟเราระวัง
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
บทเพลงแห่งการรักษา พังไปซะจ้า
สำหรับทีมพี่คลาย damage ก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นทีมพี่ทากะเป็น damage หลักเนาะสำหรับอุปกรณ์การสวมใส่ตัวอื่นๆก็จะเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือพี่ทากะจะใส่เซตตีบอสไฮด้าเนาะส่วน stat ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ
ดาบเอ๋ย ชีพ หัวใจของแก ฉันจะแช่แข็งมันให้เอง
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก บึ้มไปซะเฮ้ย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ ทีเดียวก็พอ พายุ จงพัดไป
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ดาบเอ๋ย เที่ยง เฮ้ย โอกระนำ ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
บดขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
พังไปซะอย่า
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ทีเดียวก็พอ
ความชั่วย่อมต้องชดใช้
ไปซะ
ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
บทเพลงแห่งการรักษา
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
บึ้มไปซะเฮ้ย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
ทีเดียวก็พอ
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงามฮ่า
พายุเอ๋ย จงพัดไป
สำหรับเจ้าทีมทากะที่ลิเล่นนะคะ ก็จะ damage ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการตีปราสาทพี่สไปเนาะไม่ว่าจะเป็นทีมพี่คลายหรือว่าเป็นทีมพี่ทากะนะคะ ยังไงฝากคลิปไกด์การตีปราสาทของลิกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าใช่ถ้าชอบฝากกดไลค์กด sub ช่องลิซด้วยนะสำหรับวันนี้เรื่องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเน่เจอกันค่ะ